ค่ะ
ค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะ วันนี้เข้าป่าผจญภัย ได้อะไรโชคดีได้อะไร
นิ่มๆโอ๊ย
นิ่ม หวาน อะ
หวานหอมชื่นใจ
อ้ำน้ำหวานหน่อยเป็นทางอยู่ เว้ย
โชคดีแห้ง
ที่เป็นเบาหวานเหรอแม่
<laughs> เด็กๆชอบมากนะคะ
โคตรหวาน
แซ่บหลายโดนโดนเด
ตั้งกินบ่ห้องเนี่ย
ออกมา ป่ามาทงไฮทงหน้า ท่ามกลางบรรยากาศฝูงวัวนะคะ
ไปเบิ่งพี่จะลองเอาไปให้สงกรานต์บ่
ฝุ่น ฝูงวัวสงกรานต์
เฮ้
สงกรานต์
อย่าเพิ่งถอย
อืม
ไม่ต่อยน้องไม่ต่อยนิ่ม
งัวก็อยากกินน้ำ
นิ่มไม่ต่อย
ไปไหนลูก
สงกรานต์กินนิ่มบ่
เว้ย
กินบ่
ฝุ่น
หวานหวาน
กินไหมลูก
หวานครับ
กินบ่
กิน
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเพิ่นแสบด้วยล่ะ
งัวเพิ่นกะจะแม่นอันคนพากินหยังก็กินน้ำเบิดเนาะงัวก็ได้
เนี่ย เดี๋ยว
บ่กินไหมลูก
ยำอยู่เนี่ย
ฮะ
อยากเอาอีกบ่
ไหนไหนไปดูสงกรานต์กินลังมิมค่ะ
หนูเอามาเสริมมันอีกนะเห็นบอกมันติดใจมันติดใจ
นิ่มอยู่พี่เด้อ
สงกรานต์ลูก
อันที่มันไม่มีน้ำหวานกินได้ไหมหนูขอลองไปป้อน
แซ่บบ่ลูก หวาน หนู
มันไม่กินมันไม่หวาน
ไหนล่ะลูกไปใส่ลูก
<laughs>
สงกรานต์ลูกหนูไปไหนแล้ว
เอาป้อน โอ้ยป้อนลังนิ่มไปสงกรานต์
แม่ ลูกเขาอยู่นู่นพี่ พี่เขาสวยกลายเป็นพี่เลี้ยงแล้ว
อ่ะยกให้มันพี่ขี้เกียจกินแล้ว
งัวยังมาโชคดีแท้ได้กินหอนลังมิม
ให้สงกรานต์พาไปดูลูก
หุ่น
กินปะ
วิธี
ให้มากินหาคนมาป้อนบอก
<laughs> สงสัยสิอิ่ม นะคะสำสำหรับมื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับ สอนสูตรนะคะ สูตร ชงมีชา ชาเขียว ชามะนาว แล้วก็ ชาเย็น ชาไทยเย็น แล้วก็กาแฟ กาแฟเย็น หลังจากที่เราไปเรียนมานะคะ เราไปเรียนมาเราก็จะมาแบ่งปันสูตรนะคะ เป็นสูตรที่ไปเรียนมานะคะบ่ได้สูตรที่คิดค้นเองนะคะแซ่บบ่แซ่บจั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าแซ่บก็ ฝาก มากดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ กดซับให้แหน่เด้อค่ะ กดติดตามให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ พวกเรานะคะครอบครัว หรรษาในช่อง ในช่องของสาวหล่าพาม่วนนะคะ พาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนา หาอยู่หากิน
สำหรับคลิปนี้
นะคะ
ขอโตกันนะครับไปเล่นน้ำ
ทำ <laughs> ไปเล่นน้ำ เอาไปเล่นน้ำคือบ่มาชิมมันชาให้แม่แหน่
มือเหนียว
<laughs> มาชิม
เอาดิล้างมือให้เนี่ย
มาชิมหน่อยเด้อ นะคะ
หนาเบิร์ด
กสิพา ชงชา เอ๊ะเดี๋ยวหามุมก่อน หามุมแจ้งๆก่อน หามุมแจ้งๆก่อน นะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าโอ้มันยัง
ชาอยู่ไหน
กระมุกขมัวยังยังยังลูกจะชงอยู่
นี่เด้อชาเพียวๆจะกินให้เบิ่น
ยังไม่ได้ใส่อะไรลูกมันก็จะหึ่นๆได้ลูกไม่เอาลูกไม่เอามันจะพิสูจน์แม่เดี๋ยวแม่ส่งก่อนจะกิน
เจ๊ไหม
พี่ฟ้าไปไปเล่นเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่เรียก
แม่
หนูเก็บของขึ้นมาลูก
เออ อุ้ยเวลาขึ้นอ่ะขึ้นยาก
อืม
แม่ขอเอาขาจุ่มได้ไหม
รออยู่นี่แหละ
เดี๋ยวแม่ล้างมือก่อน
หลังจากไปจับนิ่มมา
ล้างมือก่อนนะคะไปจับหนิ่มจับงัวมา
ลาแม่ลาวัน
เอากับสิส่งชา
ทำแม่ลาลาเนี่ยวัน
อย่ามาป่วน
ก็สิชงชานะคะ
ล้างเท้านี่
เอาเอาเอา บาริสต้าหน่อยบ่ว่างมือนี้บาริสต้าก็สิมาเองละจ้า
ไม่คมเลย
อย่ามาตัดมุกกันติล่ะ สูตรที่ไปเรียนมานะคะจะเอาตามสูตรเป๊ะเลยนะคะ ไปเรียนมาจาก
บ่มีพิษสูตร
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะจังหวัดอุบลเฮานี่แหละค่ะ
อันนี้ก็อยู่เดชรู้จักว่ะ
ค่ะ จะก็จะทำการเจาะนมก่อนนมที่ใส่จะเป็นนม ตามะลินะคะแต่ว่าที่ไปเรียนมาเพิ่นพาใส่ของคาร์เนชั่นแต่ว่า
ตามะลิ
มันมันเป็น จะเจ้าของ โดยส่วนตัวเนาะจะมักนมตามะลิเพราะว่าทำจากนมข้นหวานไม่ใช่ครีมเทียมข้นหวานนะคะ
ตามะลิ มาฟัง
ส่วนนมข้นจืดนะคะเขาจะใส่ของตัวนี้นะคะ
ตาดอกไม่
คาร์เนชั่นคาร์เนชั่นนะคะ
โฆษณาให้เขาอีก
ค่ะ <laughs> บ่ได้ค่ะโฆษณาโฆษณาให้เขาอีกลูกว่าน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งเดือนหาเลยจ้ะ มะนาวมะนาวเก็บมาจากสวนอยู่บ้านสด
แล้วก็อันนี้
ๆอันนี้จะเป็นน้ำ
เนี่ย
ชาไทยสกัดมาเรียบร้อยนะคะสกัดจากเครื่อง
ไทย
อะไรเนี่ยโฆษณาทั้ง
นะคะ
อันนี้
นั้น
นี่ชาเขียว
ก็ชาเขียวค่ะ
ค่ะส่วนตัวนี้จะเป็นกาแฟ
แก้วก็คาร์เนชั่น
กาแฟ
ค่ะ
แก้วธนาเช
แก้วก็คาร์เนชั่น
ชั่น
จ้ะ นะคะ มาเมนูแรกของเรานะคะจะเป็น มาเมนูแรกนะคะ เมนูแรกจะเป็นเอ่อผ้าเห็ด ชาไทยเย็น ชาไทยเย็นนะคะ เด็กๆข้างหลังลูกค้ามาแล้วนะจ๊ะลูกค้า ลูกค้า ลูกค้าย่างหลาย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 มาอยู่ ก็จะเปิดร้านก็มีลูกค้ามาโหลด นะจ๊ะ เราจะใช้ ชาไทยเย็นนะคะ สกัด สามออน ใช้สามออน นี่ค่ะ ชึบ สามออน แล้วก็ ใช้นม นมข้นหวาน นมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานนะคะเช็คก่อน นมข้นหวานตามะลิ อืม ตายตายตาย <laughs> ชึบ นมข้นหวานตามะลิ นะคะ นมข้นหวานจะใช้ที่ แก้วนี้นะคะ แก้ว หนึ่งจุดห้า ออนนะคะ นมข้นหวาน หนึ่งจุดห้า ออน ใส่ลงไป ตวงนะคะ ทุกอย่างต้องตวง ต้องมาตรฐาน อย่าใช้การกะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ ลงไป คน มันก็จะ ตะกุกตะกักทุลักทุเลแน่นะคะ เพราะว่าเฮา ชงอยู่เถียงนา นะคะ จับแก้วไว้ด้วย เดี๋ยวจะหกค่ะ จะได้สีนี้ ต่อไป เป็นนมข้นจืด นมข้นจืด นมข้นจืดก็ใช้ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะคะ นี่ชึบ เราก็ใส่ลงไป เสร็จนะคะ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นการ สตีม สตีมนม ฟองนมนะคะ ใช้เครื่องนี้นะคะ ตะกร้อมือ ชาร์จแบต ใช้เบอร์หนึ่ง เราใส่เบอร์หนึ่งนะคะ เราก็ค่อยๆตี ค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มความแรงสปีดนะคะ จากเบอร์หนึ่งก็มาเบอร์สอง ก็ดูฟองนมเรามันขึ้นหรือยัง มันขึ้นมาเป็นโฟมหรือยังนะคะ เอ่อ ตัวนี้ใส่นมโรงเรียนนะคะ นมโรงเรียนของลูกนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะใส่นม อ่า ยี่ห้ออื่นที่เขามีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ อย่างเช่น ตามะลิ เอ็มมิลนะคะ แล้วก็นมอื่นๆนะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่มักนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเริ่มตั้งยอดขึ้นแน่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งค่ะ จึ๊บ นี่ค่ะ ตีจนนมมันตั้งยอดขึ้นนะคะ ขึ้นเป็นโฟม ยิ่งเป็นฟองนุ่ม มันก็เฮ็ดให้ชาเรามันนุ่มอะค่ะในการกิน ก็จะเข้ากันเข้ากัน อืม มานะคะ หลังจากที่เราตีฟองนมได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเท ชาไทยเย็น ชึบ นะคะ แล้วเราก็จะใส่ฟองนมนะคะ ที่เราตีเข้าไป นะคะ ก็จะเป็นโฟมค่อยๆเท ชึบ นี่ค่ะ เป็นจั่งใดคะ จะแซ่บบ่ เดี๋ยวลองชิม เป็นเมนูที่เด็กๆชอบนะคะ นี่ค่ะ ดูฟองนม พอดี หอม หวานมันกำลังดี สำหรับคนที่บ่มักหวานแรงนะคะ นี่ค่ะ สำหรับชาไทยเย็นนะคะ เมนูนี้นะคะ คุณนะ ลูกค้า คุณค่ะ เห็นบ่ ลูกค้า ลูกค้าก็มาหาส่วนเซียนส่วนเซียนอยู่ ก็สิว่าเฮ็ดหยังแม่ใหญ่อันนี้ บาริสต้าจักเฮ็ดอิหยัง คุกๆคั่วๆอยู่ เมนูต่อไปนะคะ จะเป็นชาเขียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ชาเขียวนะคะ อันนี้ชาเขียวสกัดจากเครื่องนะคะ เครื่องชงกาแฟสดนะคะ สกัดแต่น้ำมาแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่เถียงนา อยู่เถียงนามันจะบ่มีไฟฟ้านะคะ ก็เลยสกัดมานะคะ ชึบ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ สามออน แก้วตัวนี้ล้างแล้วนะคะ ทุกครั้งที่ชงนะคะ จะต้องล้างแก้ว ถ้าชงคนละอย่างนะคะ แก้วตัวนี้ล้างแล้ว เพราะฉะนั้นกลิ่นมันจะกลบกันนะคะ อันนี้แล้วก็ใส่น้ำชาเขียวแล้วนะคะ สามออน ต่อไปก็จะเป็นนมข้นหวาน เหมือนจะเหมือนเดิมนะคะ เช่นเดิมนะคะ หนึ่งจุดห้า สายตาก็สิยืดนิดนึง สายตายาว เฮาวัยรุ่น ชื่อไป คน ชาเขียว ขวดมันลงไปนะคะ ขวดลงให้เบิด ชื่อ ต่อไปนมข้นจืดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งจุดห้า จ้ะ ขวดลงไป ขวดให้เบิด อย่าให้เหลือ นี่ค่ะ ชาเขียว ชาเขียว แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น อ่า น้ำแข็ง เด็กๆมาชิมชาไหมลูก ชื่อ นมนะคะ เมื่อกี้หลังจากที่เราตีไว้นะคะ เราก็จะตีอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ฟองมันแฟบ ฟองมันแฟบนะคะ เพราะว่าเป็นนมโรงเรียนนะคะ นมโรงเรียนมัน มันไม่รู้สิ ตีบ่ค่อยขึ้นค่ะ แต่ก็พอได้อยู่ ใส่ไปก่อน สำหรับชงกินเองนะคะ แต่ถ้าชงขายก็แนะนำว่าให้ใส่อันยี่ห้อแหน่เด้อจ้ะ พอมันฟองมัน ฟองมันได้แล้วเราก็เบิ่งเบิ่งเอานะคะ สังเกตเบิ่งถ้ามันขึ้น ถ้ามันขึ้นจั่งซี้น่ะ ก็ปิดเครื่องนะจ๊ะ สลัดน้อยหนึ่ง สลัดทิ้งนะคะ แล้วเราก็จะใส่ฟองนม ก็จะอยู่ข้างบน นี่ค่ะ ชาเขียว เป็นไงคะ ชาเขียวสูตรบาริสต้า ซิม ชื่นใจหอม หอมค่ะ จบไปสองสูตรนะคะ ชานม ชา ชานมเย็น ชาเขียว นี่ค่ะ อืม มาหน้าพอบก็จะพร้อมนิดนึงนะคะ ต่อไปจะเป็นเมนู ยามบ่ายเนาะ ง่วงนอนแน่สักนิดนึง นะคะ จัดเป็นกาแฟนะคะ เอสเปรสโซ่ แก้วนะคะเฮากะเหมือนเดิม ล้างแก้วก่อน ชื่อ ล้างก่อนนะคะ ล้างแล้วเฮาก็สาดไปโหลดเพราะมันเป็นทงไงทงหน้า มันจะไปโหดหญ้าขึ้น หญ้าขึ้น งัวก็จะไม่กินนะคะ ต่อไป อันนี้จะเป็นกาแฟสกัดเครื่องมาเหมือนกันนะคะ เป็นกาแฟสด กาแฟสดเอสเปรสโซ่ กาแฟสามออน ชึบ กาแฟสามออน แล้วก็ นมข้นหวาน หนึ่งออน นมข้นหวานหนึ่งออนนะคะ เอสเปรสโซ่ นมข้นหวานหนึ่งออน แล้วก็ใส่ลงไป คน คนให้เข้ากัน ส่วนข้นจืด นมข้นจืด นมข้นจืดหนึ่งออนนะคะ ข้นจืดหนึ่งออน ได้แล้ว เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่เย็น น้ำแข็งนะจ๊ะ น้ำแข็ง แล้วก็เท ต่อไปแล้วก็สตีมฟองนมนิดนึงนะคะ ให้มันขึ้นฟอง มันจะได้ เป็นโฟมนุ่มๆ นะคะ สตีมไป สตีมไป ก็ใส่เอวไปแล้วจะได้มีเอว เอส นะคะ ชึบ สะบัด ชึบ เทค่ะ เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ เป็นจะไหนคะ สดชื่นยามบ่าย ชิม กำลังดีค่ะ ไม่หวานมาก ถ้าชอบหวานก็เติมเพิ่มหวานแล้วแต่ชอบนะคะ ต่อไปนะคะ เมนูต่อไปจะเป็น ชามะนาวนะคะ เจิบ เหมือนเดิมนะคะ สามออน แก้วทุกอย่างก็ล้างเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราชงกาแฟนมไป เราต้องล้างแก้ว ไม่งั้นมันจะเหม็นคาวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำผึ้ง เราใช้น้ำผึ้งมะนาวนะคะ เราก็จะตอนนี้สามออนใช่ไหม น้ำผึ้ง
หนึ่งออน
หนึ่งจุดห้า เราก็ใส่ไปเลย น้ำผึ้ง หนึ่งจุดห้า ออนนะคะ คน
ขอคนหน่อย
เอาคน หนูคน
มือเพื่อนอ่ะ
วายไปล้างไม่เอาไม่เอามือเพื่อนไม่เอา
แม่
คน
ดูขาหนูก่อน
คนนะคะ แล้วก็ต่อไป ง่ายสุดเลยเนี่ย
คือ
แต่มะนาวที่เราใช้จะเป็นมะนาวสดนะคะ เราไม่ได้ใช้มะนาวน้ำที่หัวเชื้อ เป็นมะนาวสดนะคะ มันจะหอม แล้วก็ใส่น้ำมะนาวเข้าไป
หนึ่งจุด
น้ำมะนาวจะใส่ สิบ
สิบ
มิลลิลิตรสิบ
มิลลิลิตร
มิลลิลิตรนะคะ ใส่เข้าไป หรือถ้าชอบเปรี้ยว ชอบเปรี้ยวมากกว่านั้นค่อยไปปรับเพิ่มเอานะคะ เสร็จแล้วได้แล้ว ชามะนาว ชาน้ำผึ้งมะนาวค่ะ อืม
ขอชิมหน่อย
ต่อไป เราก็จะชิมกัน
ขอชิม
ชิม
เค็มไหม
ชื่นใจอ่ะ เป็นไงบ้างหนู หอม เปรี้ยวนิด หวานหน่อย ใช้ความหวานจากน้ำผึ้งนะคะ ไม่ใช่ใช้น้ำเชื่อม น้ำผึ้งมะนาว
แม่ขอเล่นน้ำหน่อย
ชื่นใจยามบ่าย <laughs> อร่อยสิบุญชาเขียวอยู่นู่น ไปไปถือเอา เป็นไงบ้าง เป็นไง กดไลค์ให้หน่อย อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใด เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ แชร์ Subscribe นะคะ ติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋ากับสาวหลาจะมาสอนสูตรเพิ่มอีกนะคะ ก็ไงๆขอฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ เอ่อคิดว่าโอ้โควิดไม่รู้จะทำจักจะเฮ็ดอีหยังนะคะก็ลองเอาไปส่งเบิ่งนะคะแซ่บบ่แซ่บจั่งใดก็ค่อยมา บอกกันนะคะ จ้ะเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ไปเรียนมานะคะจากสถาบันนะคะฝีมือแรงงานนะคะบ่ได้ว่าอันคิดเฮ็ดขึ้นเองนะคะเอาตามสูตรเป๊ะๆแต่ทุกอย่างก็เป็นแนวทางนะคะเพื่อเป็นแนวทางให้เฮาไป เฮ็ดต่อพัฒนาต่อยอดไปนะคะ ฮ่า สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะถูกหวยรวยเบอร์มีแต่ความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะคะ นะคะสมหวังตลอดไปฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ
คลิปต่อไปสิเป็น
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ